ทดสอบเสียงกันนะคะ รอพี่ๆเข้ามาใหม่นะคะ วันนี้จะมากับโปร Type-R นะคะพี่มากับโปร Type-R ใครสนใจใครรอชมอยู่บ้างนะคะ พี่คนไหนที่เข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้โบด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับโบนะคะ ที่ร้านแม็กร้านยางกูรูไทยะค่ะพี่ใครอยากจะได้แม็กลายไหนยางเบอร์อะไรนะคะ สามารถพิมพ์มาสอบถามได้เลยนะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรคุยกันก่อนทักทายกันก่อนได้นะคะอ่ะด้านหน้าของเรานะคะเป็น Type-R นะคะ พี่ขอบ 18 นะ 6 รู139อ่ะใครสนใจกันบ้างราคาแบบว่าพิเศษจริงๆอันนี้เอามาขายแบบโอ้โหราคาโปรนะคะ ใครเข้ามาใหม่นะคะ พี่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้โบกันด้วยนะคะ หรือว่าใครอยากจะได้แม็กลายไหนยางเบอร์อะไรนะคะ อันนี้นะโบเอามาจัดโปรนะคะพี่อ่ะเผื่อพี่คนไหนสนใจบอกเลยนะว่าราคานะคะ มีเงินมาบอกเลยถือเงินมามีเงินเหลือกลับแน่ๆอ่ะด้านหน้านะคะ Type-R นะคะ พร้อมยางซูแม็ก265เอ้ย255 50 18 หรือจะเป็น 255 55 18 ก็ได้นะคะ พร้อมยางซูแม็กเลสซิ่งนะอ่ะรุ่นนี้นะคะเป็น Type-R นะคะ พี่สีดำเงา ร่องเงานะคะ พี่แล้วก็เป็นท้องสีแดงนะคะ ด้านในนี้นี่เป็นเส้นสีแดงด้านในนะคะ โบเอามาทำราคาโปรนะคะ เป็นงานแท้คอสมิกนะคะ พี่รับประกันโครงสร้าง 6 ปี สีอีก 6 เดือนนะคะ รับประกันยาวๆกันเลยอ่ะใครอยากรู้ราคานะคะ เข้ามาทักทายกันได้นะคะ พี่หรือว่าพี่คนไหนอยากจะได้แม็กลายไหนยางเบอร์อะไรนะคะ สามารถพิมพ์มาสอบถามได้เลยนะคะ พี่อ่ะอันนี้นะพร้อมยางซูแม็กเลสซิ่งนะคะ ให้ดูรายยางสักนิดนึงโอ้โห บอกเลยนะว่าใครสายซิ่งนะคะห้ามพลาดเลย เพราะว่ายางรุ่นนี้นะคะ มาเพื่อสายซิ่งโดยเฉพาะเลยนะอ่ะอันนี้6รู139นะคะ เหมาะสำหรับรถที่เป็นแบบว่าอ่ะตัวเตี้ยก็ได้ตัวสูงก็ดีนะคะ พี่ Type-R นะ เป็น หน้านะคะ พี่จะเป็น 9.5 หลังนะคะ จะเป็น 10.5 นะคะอ่ะใครสนใจกันบ้างนะคะ สามารถทักได้เลยใครอยากรู้ราคานะคะ สามารถพิมพ์มาสอบถามได้เลยนะคะพี่อ่ะใครอยากรู้ราคากันบ้าง วันนี้นะคะ โบบอกเลยนะว่าราคานี้นะคะ มีเพียงแค่ชุดเดียวเท่านั้นนะคะ มาก่อนได้ก่อนอ่ะใครจองก่อนก็ได้ก่อนนะคะอ่ะสามารถสอบถามกันมาได้นะคะ อ่ะ พี่เฮียแมวราคาครับ ราคานะคะพี่บอกเลยนะว่าถูกมากๆ Type-R Cosmic พร้อมยางซูแม็ก2 6ไอ้255 50 18 หรือ 255 55 18 นะคะซูแม็กเรซิ่งนะ เอาไปเลยค่ะพี่ 29,500 บาทเท่านั้นนะคะ 29,500 บาทให้แค่ชุดเดียวเท่านั้น ให้แค่ชุดเดียวนะ ราคานี้นะคะ บอกเลยว่า เจอที่ไหนถูกกว่าแคปหน้าจอมาเลยค่ะพี่ร้านเราพร้อมสู้ทุกราคาเลยนะคะ พร้อมสู้ทุกราคานะ ใครเจอมาถูกกว่านี้นะ โอ้โห บอกเลยนะว่าไม่มีแล้ว มีที่ร้านเรากูรูไทยะนะคะ ใครอยากจะมาดูของจริงมาดูได้ค่ะพี่ ร้านเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์ระหว่างซอย 41ถึง43 ก่อนถึงซีคอนสแควร์นะคะพี่ อ่ะ เป็นราคาแม็กพร้อมยางนะคะ พี่เอกชัยบอกว่าแม็กเท่าไหร่ แม็กรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวโบจะบอกราคาใน inbox นะ ถ้าเอาเฉพาะแม็กนะ แต่ถ้าเป็นพร้อมยางโบสามารถบอกราคาได้เลย 29,500 บาท ให้แค่ชุดเดียวเท่านั้น และต้องมาติดตั้งหน้าร้านด้วยนะคะ พี่ราคานี้ต้องมาติดตั้งหน้าร้านนะ 29,500 บาท พร้อมยางซูแม็ก 255 50 18 หรือจะเป็น 255 55 18 นะคะ พี่ยางใหม่ปี 20 ด้วยนะ อ่ะ พี่พ่อเข็มคอสมิก S600R มีโปรอยู่หรือเปล่าS600R ใช่ไหมพี่ เดี๋ยวโบขอไปเช็คโปรนะ เดี๋ยวโบตอบกลับทาง inbox นะคะ พี่พ่อเข็มนะ อ่ะ ถ้าS6 ต้องดูโปรก่อนนะ เพราะว่าโปรเพิ่งหมดไปเมื่อเดือน ฮะ
259หรือ299
295
เมื่อกี้แกบอก259เลยตกใจ
บ้า 295 อ่ะ พี่พ่อเข็มคะ เดี๋ยวจะดูราคา เดี๋ยวถามเซลล์ให้นะว่ายังมีโปรอยู่หรือเปล่า เพราะว่าโปร S600R เพิ่งหมดไปเมื่อสิ้นเดือนมิถุนายนนี้เอง โอ้โห บอกเลยนะว่าโปรนั้นน่ะ คือดีมากๆ อ่ะ รุ่นนี้นะคะ S รุ่น Type R นะคะ พี่ใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามได้เลย หรือว่าพี่คนไหนแบบว่าไม่ชอบยางซูแม็กอะน้องเปลี่ยนยางได้เปล่า บอกเลยนะว่าเปลี่ยนได้นะ อยากจะได้เป็นยางดีเซนตินิโตวูเบอรีนหรือจะเป็นดอก AT โอ้โห all terrain ได้หมดเลยนะคะ บอกโบมาเดี๋ยวโบจัดให้ค่ะพี่อ่ะ ใครอยากจะได้แม็กลายไหนยางเบอร์อะไรนะคะ สามารถพิมพ์มาสอบถามได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะพี่บอกเลยนะว่าราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้ว มีที่ร้านเรานะคะ พี่กูรูไทยะนะจำชื่อนี้ไว้ขึ้นใจได้เลยว่ากูรูไทยะมีแต่ของแบบราคาถูกนะคะพี่อ่ะใครอยากจะได้แม็กอย่างเดียวก็แยกขาย ยางอย่างเดียวก็แยกขายนะคะ เป็นยางใหม่ปี 20 นะคะพี่อ่ะฝากไว้ด้วยนะคะ Type R นะ Type R 9.5 10.5 นะคะ พร้อมยางซูแม็ก255 50 18 255 55 18 นะคะ ในราคาเพียง 29,500 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้ต้องมาติดตั้งหน้าร้านเท่านั้นนะคะ ใครเข้ามานะ บอกว่าติดต่อโบมาจากไลฟ์สดนะคะ เอาราคานี้ไปเลย หรือว่าใครเข้ามาสุ่มๆบอกไม่ได้มาจากไลฟ์สดนะ ไม่ใช่ราคานี้นะ เพราะว่าราคานี้เป็นโปรไลฟ์สดนะคะพี่อ่ะ ใครจะเข้ามาวันนี้นะคะ เข้ามาได้เลยนะคะพี่ร้านนะคะอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์ระหว่างซอย 41 ถึง 43 ก่อนถึงซีคอนสแควร์นะคะ พี่คนไหนมาไม่ถูกนะคะ โทรเบอร์มาเลยโทรเบอร์ 095-207-9601 นะคะ หรือว่าใครสะดวก add ไลน์นะคะ add ไลน์ตามลิงก์ที่โบทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนได้เลยนะคะพี่หรือว่าใครจะ inbox ก็ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ พี่เกียงศักดิ์บอกว่าใส่ MU-X ได้ไหมครับ โอ้โห บอกเลยนะว่าใส่ได้สบายๆเลยค่ะพี่ MU-X นะ สวยมากๆ ถ้าเกิดใส่ MU-X เข้าไปแล้วนะคะ สวยจริงๆ ลองมาเทียบแม็กที่ร้านดูก่อนก็ได้นะคะพี่ ถ้าไม่แบบไม่ถูกใจดูรายอื่นได้นะคะ พี่เกียงศักดิ์นะ ราคานี้นะคะ ให้แค่ชุดเดียวเท่านั้นนะอ่ะบอกอีกทีนะคะว่าให้แค่ชุดเดียวหมดแล้วหมดเลย จองกันก่อนก็ได้นะคะ ใครไม่พร้อมใส่ก็จองกันได้นะคะพี่อ่ะ ถ้าพี่คนไหนไม่มีใครสอบถามอะไรแล้วนะคะ พี่โบจะขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ใครอยากสอบถามเพิ่มเติมหรือหลังไมค์นะคะ add ไลน์มาคุยกันได้ค่ะพี่คุยถูกใจคุยถูกคอเดี๋ยวโบเอาราคาพิเศษจากโบไปเลยค่ะพี่อ่ะและที่สำคัญนะคะ ซื้อแม็กซื้อยางที่ร้านเรานะคะ ของแถมครบชุดไม่ว่าจะเป็นปลอกกันสั่นคาลิปเปอร์หรือว่าน็อตสีนะคะ เอาไปเลยครบชุดใครไม่เอาเดี๋ยวเรายัดใส่รถให้เลยค่ะพี่ แล้วก็ มีบริการหลังการขายด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสลับยางฟรีทุกๆ 10,000 โล ปะยางฟรีเติมลมไนโตรเจนฟรีตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะ พี่ไอแอมปิ๊กบอกว่าหล่อจัดหล่อจริงๆค่ะพี่ Type-R รุ่นนี้นะ 9.5 10.5 นะคะ บอกเลยนะว่าใครอยากหล่อต้องมาจบที่ GURUTAIYA เลยนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้โบขอตัวลากันไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะมีน้องอ้อมนะคะ มาไลฟ์สดกันต่อนะอ่ะฝาก GURUTAIYA กันด้วยนะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ